ก็มีโชคมีลาภนะคะ ได้เงินเดือนเข้ามาใน
โชคดีนะ
ได้ดีขึ้น
แม่ผู้ใหญ่มาลำ มาไหว้เนาะ ไม่ได้มาลำ
ไหว้แก้บนนะคะเนาะ
เก้ายก
อันนี้ต้องเก็บแล้วล่ะ มันเก่าๆ สงสัยต้องเก็บแล้วล่ะ
เอาไว้ทีหลัง
แล้วทำไม
เอาไว้นั่นแหละลูก
โอ้ย แล้วก็ท้อนะคะ
เราต้องเอาขยับออกมาแล้วแม่ผู้ใหญ่
เป็นการไหว้แก้บนให้กับ FC นะครับ
เอาเสือ เสือมาให้ทำไมนะเสือเอ้ย
ตอนนี้ก็ได้
ซ้าย ซ้าย เสือ
มาถวายเนาะ สมหวังแล้ว
เออ เห็นมันออกไป
ไหว้แก้บน โอ้ ลมแรงนะครับผม
โอ้ ลมมากเลยนะกัปตัน
ขออนุญาต ขออภัยด้วยเนาะ
ห้อยเลยค่ะ
มาแล้ว
มันคุณพอไปทางเลยแล้วคุณพอ
ฝนก็ตกนะ ก็จะเปียกๆ หน่อย
สอง หนึ่ง เริ่ม
กระเป๋าเงินล้านเจ้า
แต่มาลัยนี้ก็อยู่ได้นานนานนะคะ
นี่นะครับ ก็เท่าที่เห็นก็จะมีเป็นผลไม้เนาะ แล้วก็พวงมาลัยนะครับ ผลไม้ก็หลายอย่างอยู่ ไม่ว่าจะเป็นแอปเปิ้ล องุ่น มะพร้าวนะครับ ลองกองกล้วย
เต็มเลยนะครับ
ข้าวต้ม
ท่านพวงมาลัย 10 พวงนะคะ แล้วก็ผลไม้
พวงมาลัย 10
สองคนนะคะนี่
ทั้งหมดสองท่านนะครับนะ
โอ้ สองท่านนะครับ
ก็จะมี
สองท่านนี้ได้
เดี๋ยวก็จะอ่านให้ฟังค่ะ
จากฝั่งเพื่อนบ้านด้วยนะ ประเทศเพื่อนบ้าน สปป.ลาวเนาะ
ค่ะ สปป.ลาว
เขามีมะละกอด้วยนะ ลืม
ท่านที่หนึ่งก็คุณดัชนีนะคะ จำรัดพันธ์นะคะ ไหว้ขอให้มีโชคลาภนะคะ อันนี้ได้เงินนะคะ เดือนเข้ามาในชีวิต ให้ชีวิตมีแต่สิ่งดีๆ เข้ามานะคะ คนที่หนึ่งนะคะ คนที่สองก็คือคุณสุขสันต์นะคะ อันนี้อ่านยังไงเนาะ ใส่ธง
ใส่ธงเดช
หรือเปล่า ใส่ธงแดดหรือเปล่าคะ
ใส่ธงเดช
ใส่ธงเดช
เหมือนฤทธิ์เดชเรา
ฤทธิ์เดชเนาะ สปป.ลาว ได้สำเร็จในหน้าที่การงานนะคะ มีอยู่บ่
ไฟแช็ก ใครมีไฟแช็ก
ธงเดช เอาไฟมาเข้าแม่เนี่ย
ใครมีไฟบ้างครับ อ๋อ นี่น้องเมฆมีไฟ
ไฟแช็กนั่นเอง
เอาสองพร้อมเดียวเลยแล้วยังปักของเก่า
ก็ไม่ได้รำเนาะ แค่มาไหว้อย่างเดียวนะครับนะ
แม่ก็นั่งบังไฟเอาบังลมเอา
ลมก็แรง แล้วเมื่อกี้เห็นมีรถเจ้าหน้าที่ป่าไม้มา มีอะไรหรือเปล่าครับ
เขาน่าจะมาแวะกินกาแฟ
อ๋อได้กินกาแฟที่ร้านพี่กิ
ครับ แล้วก็ ถามแอดชิด แอดชิดบอกร้านเขาจะเปิด
อ๋อ เขาไป
เขาเลยจวด
อ๋อ
ลมแรงเกินไป
ลมแรงลมแรง
เจ้าหน้าที่ของกรมป่าไม้
อ๋อ
ก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดนะครับ
ครับเมื่อกี้ก็มี
รถเจ้าหน้าที่นะ
เจ้าหน้าที่ป่าไม้เนาะมาแวะที่ร้านพี่กิน่าจะมา ซื้อกาแฟนะแต่ว่าเนื่องจากว่าวันนี้ร้านยังไม่เปิดเนาะ เขาก็เลยกลับนะครับ
ไปมา
เห็นผ่านไปแป๊บๆเมื่อกี้ก็เลยสอบถามกับจ่าเอ็มว่าจ่าเอ็มอยู่ในเหตุการณ์เนาะ
รถทนายแคท
คุณทนายแคทก็มามอบช่อดอกไม้ด้วย
แล้วก็จะมาไหว้
ช่อดอกไม้
อึมจี
อันนี้คุณดัชนี
อึมจี
บรรยากาศดีนะครับวันนี้นะลม
เราอยู่บ่ลูกเอ้ย
แดดไม่มีเลยเนาะ
ไม่มีแดดเลยครับวันนี้เนี่ย
เอาพี่สองหันแล้ววันดาว
เอามาบังก่อนนี่ ฮันน่ะลูกเอาเทศมาดูฮันน่ะติดที่บ่เทศ
มันเป๊ะ
เอาให้ใกล้สั่น ได้อยู่บ่ลูกเอาลงต่ำ
ไม่ต้องเอามือบังไม่งั้นลมมันก็เข้า
ป้ากรุงเทพใช่
นำมาไหว้ก็จะได้มีที่ไหว้
อ๋อรถที่หลวงมาไกลนะครับ
นี่แม่ผู้ใหญ่เอาขึ้นมาวางข้างบนได้เลย
ลม
ลมลม
ลม
จุดใส่เทียนก่อนก็ได้ครับจุดใส่เทียน
เอาหมวกพี่เสือรองก่อน
เอาหมวกพี่เสือนะมาบัง
จุดเทียนกันเหรอ
น้องจุดใส่เทียนก่อน
เทียนมันเปียก
ลมมันแรงลมมันแรงด้วย
ระวัง
โอ้ยลมมันแรงมาก
ระวังไม้ขีดดีดใส่ตานะ
มันจะเรียนกันนะเวลา
ไม้ขีดดีดใส่ตานะ
เวลามันร้อนมันก็ไอ้นั่นนะระเบิดอยู่ด้วย ไฟ
ลมแรงมากเลยนะคะวันนี้ อากาศดีมากเลยนะคะ
ได้เลยมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ลมแรงนิดนึงต้องขออภัยด้วยนะครับนะ
อิมินา สักกาเรนะชยชยยศสุวรรณราชานาคามหาลาภังปสิทธิเมนะมะนาโค อริยเมตไตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะอิมินา สักกาเรนะชยชยยศสุวรรณราชานาคามหาลาภังปสิทธิเมนะมะนาโคอริยเมตไตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะอิมินา สักกาเรนะชยชยยศสุวรรณราชานาคามหาลาภังปสิทธิเมนะมะนาโคอริยเมตไตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ สาธุสาธุขอให้คุณสุขสันต์นะคะ ใส่ ธงเดชนะคะ ขอให้เขาจงประสบแต่ความสำเร็จนะคะ ยิ่งยิ่งขึ้นไปสุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดสิ่งไหนก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการ แล้วก็อีกอันหนึ่งเอามาค่ะแม่ชื่ออะไรลูกขนาดแม่พูดไปเมื่อกี้ไม่ยังลืม แล้วก็ท่านที่สองก็คือคุณรัชนีนะคะจำรักพันธ์นะคะ ขอให้มีโชคลาภนะคะ แล้วก็ในหน้าที่การงานนะคะ ขอให้ได้เงินเดือนเข้ามา ขอให้ ชีวิตนะคะ มีประสบแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งไหนก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการสุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดปีตลอดไป สาธุสาธุสาธุนะคะ
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ TC Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ กกอกสเตชันเลยนะครับ ขอบคุณครับ